ช่วงสิลงได้
เอ้า
ก็อยู่ปฏิตอนไปถวายน้ำปู่
ขึ้นอยู่ไสล่ะแม่
วัดบ่
ขึ้นอยู่ไสแม่ องค์ลงบ่แม่
บ่แม่หรือจังได
อยู่บ้านท่าสำนักสงฆ์บ้านท่าสำราญ
โอ้ สวัสดีคุณแม่จ้าคุณแม่อีหยังคะเด้ง
สวัสดี
ขอ
เอ้า
เอาชื่อเล่นจ้า
ชื่อเล่นก็ได้แม่
แม่แตนจ้า
แม่แตนเนาะค่ะเนาะ ไอ้
ให้ทายเห็นหน้าเด้อมื้อนี้
มาพ้อกันเนาะค่ะเนาะแม่ มาพ้อกันอยู่บั้งไฟพญานาค อยู่อันวัดอัน
วัดอิหยัง
วัดบ้านต้อน
วัดบ้านต้อนเนาะค่ะเนาะ
จ้า
คุณแม่คือได้ยินข่าวว่าจุดธูปเลขปู่ฤาษีแม่ค่ะ แม่นอยู่บ่
แม่นจ้ะ
มื้อนั้นบวงสรวงอีหยังค่ะ บวงสรวงปู่ฤาษีบ่
บ่ได้บวงสรวงค่ะ ถวายทุกวันศีล คือต้องจุดธูปออกพรรษา ปู่เพิ่นไปจำพรรษาอยู่ทางเทิงเพิ่นสิลงมาออกพรรษา
ค่ะ
เพิ่นสิลงมานะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยจุดธูป
จุดธูปอันได้ทุกงวดบ่แม่
เพิ่นได้ทุกงวดอยู่ แต่ว่าแม่บ่ซื้อ ซื้อแล้วมันบ่ออก
อีแม่เล่า
แม่เว้า
เพราะว่าแม่ซื้อบ่ได้
แม่เว้าเลยก็ได้
บ่เห็น
บ่เห็นดอก
แม่เว้าเลยแม่
ผู้ใดเด็ก
บ่รู้สิเบิ่งเป็นตีเป็นตัวใด แม่บ่มักตี
เอามา เกตูเบิ่งให้กันบ่ เอาเบิกทรัพย์เจ้าเบิ่ง
โอ้ เอาเลขอีหยังนี่ เอา 695
695
เอาบัดนี้แม่นบ่พี่น้องว่าแม่น 695
หกก็ได้
เนาะ 695 เด้อเนาะสิเนาะ แม่บ่ฝันบ่จ้า
บ่ แม่บ่มักฝัน
ชื่อปู่ฤาษีอีหยังค่ะแม่
ปู่ฤาษีพิษณุมนต์ เพิ่นมาอยู่นำกันห้าองค์
โอ้
อยู่ในเขตวัดบ่จ้า
อยู่ในเขตวัด
เพิ่นมาเข้าฝัน
นิมนต์เพิ่นมาจากสกลนครนี่เนาะ
โอ้ มาแต่สกลนคร
เพิ่นเอามาถวายให้
อืม
นิมนต์พระอาจารย์โหนกฤษณะ อาจารย์พลโหนกฤษณะ
เพิ่นมนต์มาห้าองค์ มาอยู่วัดบ่จ้า
มาอยู่วัดจ้ะ
แต่ว่ายินข่าวว่า
วัดตั้งใหม่ แต่เพิ่นได้ทุกงวดอยู่จ้ะ
มาวัดใดค่ะ วัดอยู่ไส
วัดที่สำนักสงฆ์บ้านท่าสำราญ
บ้านท่าสำราญ
ที่พักสงฆ์คุ้นๆ อยู่เด้เนาะ
แม่น
ยังบ่ทันได้เป็นชื่อวัด เพิ่งจะตั้งนี่ครบรอบปีพอดี
ถ้าจุดนี่มันออกเลยมันบ่แม่
ก็จุดก็ออก แต่ว่าส่วนมากสิบ่ได้จุด เพิ่นสิบ่ค่อย
อันนี้
ช่วงเพิ่นเข้าพรรษานี่ออกพรรษาแล้ว เพื่อเพิ่นให้ แต่ว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเพิ่นจุดอยู่
อ๋อ คือเอา
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็ถือกันเรื่อยอยู่
ปกติแล้วถ้าจุดธูปจังซี่มันสิออกลายใดล่ะแม่ ออกจาก 5956
เอากระตัด
596 หรือว่า 695 บ่ค่ะ ตัดเองแม่นบ่ค่ะ
695 ก็ตัดตัวเนาะ
695 นี่คือตัดออกเนาะค่ะเนาะ
แม่บ่ฝันบ่จ้า
บ่แม่ ส่วนมากแม่
ไปจุดเอา
เอง แม่สัมผัสเอง
เอาสัมผัสแบบใด
คุณแม่ เพิ่นมีจิตเพิ่นสัมผัสได้
จ้า เว้าฟังแม่ แม่มันสิเป็นจังใดอาการ
แม่เราเป็นร่างเทพสิค่ะ
บ่ เออ เป็นเทพ เทพมาอยู่นำ
อ๋อ เป็น
ร่าง
แม่บ่ได้เป็นร่างตรงนี้
โอ้ เพิ่นมาอยู่นำแบบใด
เพิ่นมาอยู่ โอ้ เพิ่นมาอยู่นำ
ผู้ที่มีหิริโอตตัปปะเท่านั้นที่จริงเพิ่นสิมาอยู่นำได้
เป็นลักษณะใดอาการแม่ ความรู้สึก
มันก็แค่ขนลุกขึ้น แล้วก็แค่รู้แล้วว่าน้ำตามันก็แตก แล้วก็รู้แล้วว่าเพิ่นมา
เพิ่นซูนแม่นบ่ค่ะ
น้ำตาสิไหล เป็นขนลุก
รู้แล้วว่าซูน
นั่นแหละ รู้แล้วว่ามา
มาวัดนี่ก็ซูนคือกัน เป็นจังใดคือว่าอยากฟ้อนบ่จ้า
<laughs> แม่พูดถึงมาอยู่วัดแม่เพิ่น
โอ้ เป็นอยากฟ้อน อยู่ซื่อๆนี่
ก็ไปไหว้เพิ่นแล้วมันก็นั่นเอง
โอ้ อยากฟ้อนขึ้นรถแบบเฮาฮู้โตบ่ค่ะ
ฮู้
ฮู้ แต่ว่าเฮาคุมบ่อยู่
คุมบ่อยู่
บัดนี้เพิ่นมาจังซั่นเพิ่นให้เลขบ่ค่ะแม่
บ่รู้คือกัน เพราะว่าแม่บ่เห็น
อ๋อ
ส่วนมากมีแต่ผู้เพิ่นนั่นเพิ่นเห็นกัน
ค่ะ แล้วแต่สิถามเอา
อันนี้แม่ก็เป็นคนจุดให้เพิ่นซื่อๆ เพิ่นให้จุดแม่ก็จุด
อ๋อ
จุดให้เพิ่น
แสดงว่าเพิ่นให้แม่จุดให้ประจำ
แม่มักตัวใดนี่แม่ เบิ่งให้แน่ วงกลมให้จักบาทแน่แม่ วงกลมให้เพิ่นแน่แม่ โอ้ คุณแม่โชคดีเนาะ จังมาพ้อร่างผู้เพิ่นเป็นเทพเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ร่างเทพบ่แม่
บ่ บ่ได้เป็นเทพ แค่ว่าเทพเพิ่นมา
โอ้ เพิ่นมา
สัมผัส
เพิ่นมา
เพิ่นมาสัมผัสเนาะแม่เนาะ
เอา อ้าว มนต์เด้อบาดนี้ เอาจริงๆ โอ้ย นั่น สองตัว สาม
สามตัว โอ้ มั่นใจสามตัวเลยบ่ค่ะ สุดยอดเลยเนาะค่ะ
ดูเพิ่นมักเลยนี่ มี 695 95 69 65 แต่ว่าเพิ่นเน้นมา 695 95 แล้วก็ 65 ค่ะท่านผู้ชม เลขงามอยู่เด้ เลขงาม
เพิ่นกำลังสร้างศาลา
แม่ เพิ่นสร้างศาลาบ่แน่ เอา นิมนต์เด้อค่ะ
เอา
สาธุ สาธุ นิมนต์เด้อค่ะ นิมนต์
เอาแม่เป็น
นิมนต์ค่ะ นิมนต์ นิมนต์จ้ะ นิมนต์
เพิ่นมาสูน
มาสูนน่ะ แสดงว่าแม่เป็นสายบุญแท้ จังได้ยับมานั่งใกล้เจ๊ตู่กับเบิกทรัพย์เนาะ สายเดียวกันค่ะ
ขนลุกเลยบ่แม่ ขนลุกเลย
สายเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยอยู่มาใส่ เพื่อว่าเพิ่นอาจจะ ถ้าเกิดหวยออก 695 โอ้ เจ๊ตู่
สินำหาได้จังไดเนาะบาด
สิไปนำหาไสล่ะแม่
ที่พักสงฆ์บ้านท่าสำราญ อำเภอเฝ้าไร่
อำเภอเฝ้าไร่
ที่พักสงฆ์บ้านท่าสำราญ อำเภอเฝ้าไร่
จ้ะ
จังหวัดหยัง
หนองคาย
อยู่วัดหยังแม่ อ้อนอยู่อัน
บ้านหยัง
อยู่บ้านโนนสำราญ
บ้านโนน
ท่าสำราญ
บ้านท่าสำราญ อ๋อ แล้วคุณแม่ชื่อว่าจังใดค่ะ
แม่แตน
แม่แตน มีเบอร์โทรติดต่อได้บ่จ้ะ เดี๋ยวจังนอกรอบก็ได้ จังค่อยเว้ากันเรื่องเบอร์โทรเนาะ คันแม่บ่สะดวก เพราะว่าเพื่อเลขออกชุดนี้เนาะ เบิกทรัพย์เนาะ มันสิได้ไปตาม เพื่อว่าแม่ได้เฮ็ดได้สร้างทำบุญซอยเพิ่น
สิได้ขอเบอร์โทรแม่ไว้หลังไมค์เนาะ
จังค่อยขอเบอร์โทรลาวเอา จังค่อยตามลาวไปเนาะ
กำลังสร้าง
เพิ่นสร้างหยังล่ะ
ครบรอบพอดีที่ย้ายออกไป คือออกพรรษาย้ายออกไป ไปสร้างวัด เริ่มตั้งแต่ตัดไม้มื้อแรกเลย
ตัดไม้อยู่ไส
ตัดไม้อยู่ ตัดสวนยาง โละสวนยาง เฮ็ดสร้างวัด
ยกให้ทางอันกล้องเพิ่นเบิ่งแหน่แม่
ตัดสวนยางสร้างวัด สร้างใหม่ๆ เลย
สร้างใหม่ๆ นี่ครบรอบปีพอดี
ค่ะ เอฟซีมีโชคลาภจะทำบุญนำแม่ก็ได้
ทำบุญผ่านแม่ก็ได้ หรือว่าเข้าไปหาพระอาจารย์เลยค่ะ
เข้าไปหาพระอาจารย์เลย เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นรับทำบุญ
อ๋อค่ะ จังค่อยไปหาพระอาจารย์เนาะแม่เนาะ
วัดเลย พระอาจารย์บ่มีตัวเด็ดให้
พระอาจารย์เพิ่นบ่น่ะให้อันนี้จ้ะ
เพิ่นบ่ให้
แต่ว่าเพิ่นให้ผ่านทางแม่ออกเนาะค่ะเนาะ ผ่านทางแม่ออกเนาะค่ะ พี่น้องคะ พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน
งามเลยล่ะเนาะ
งามตัว 695 เนาะ
เจ้าขอเราว่าเรามัก 969
บ่
เพิ่นมัก 69 แล้วว่าเนาะเจ๊แดง
โอปอแล้วมัก
แต่ว่า บัดดึงลอตเตอรี่บัดดึง 57 ข่อยก็เลยงึดว่า
เอาแม่ อันที่วงกลมนี่คือคุณแม่มักแม่นบ่ค่ะ 95 กับ 65 นี่คือแม่มัก
โอ้ มักแล้วเด้
รู้สึกว่ามัก ตัวมักตัวนี้ คือคุณแม่ว่า 9 กับ 6 เป็นตัวเดียวกัน แม่นบ่ค่ะ แม่ก็เลยนี่
9 กับ 6 ตัวเดียวกัน แล้วแต่
เอาคุณแม่ ท้ายคลิปนี่สิบอกว่าจังใดแม่
ครับผม
เอานิมนต์จ้า นิมนต์
เบิกทรัพย์นาคี
นิมนต์ให้พรลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี้รับพรนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เอานิมนต์จ้า นิมนต์
โอ้ เดี๋ยว
ให้พรลูกพรหลานเพิ่นเด้อ หาเทื่อเพิ่นถืกเลขนำ เพิ่นสิได้ไปเฮ็ดสร้างซอย
ไปร่วมสร้าง คันถูกก็ไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง สร้างวัดใหม่นำกันเด้อจ้าเด้อ
เป็นวัดใหม่เนาะค่ะเนาะ
วัดใหม่ บ้านที่พักสงฆ์บ้านท่าสำราญ
จ้า
อำเภอเป้าไร่ จังหวัดหนองคาย
จ้า
พระอาจารย์มหาเอก หรือศักดิ์พิรุณ
ค่ะ
ใช่ไหม ศักดิ์พิรุณ หรือพระอาจารย์เอก
เอา ขอบคุณคุณแม่หลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นสิ
เอาค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ
ตลอด
เดินทางมาชมบั้งไฟพญานาค มาเบิ่งบั้งไฟพญานาค มาเจอแม่แต๋นพอดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ตัวเลขแนวทางของคุณแม่แต๋นจะเป็นเลขธูปนะคะ พี่น้อง ถูกมาหลายงวดแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นวงกลมให้ก็คือสามตัวเนาะค่ะ ถ้าถูกแล้วมาซอยเฮ็ดซอยสร้างแน่พะนะพี่น้อง จังใดถ้าเกิดเข้าเดี๋ยวเจ๊ตู่ก็สิตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ คันบ่มักก็เลื่อนผ่าน เพราะว่าเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทาง เลขทุกตัวเป็นแค่แนวทาง ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้จ้า